กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็อาจจะมาดึกไปสักนิดหนึ่งนะครับผมเนื่องจากไปทำธุระที่โรงพยาบาลมานั่นเองนะครับผมพาคุณพ่อไปหาหมอนะครับผมซึ่งหลายๆคนก็น่าจะพูดถึงกิจกรรมนี้กันไปบ้างแล้วนะครับผมในหลายๆช่องนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาอธิบายเต็มๆนะครับผมว่ามันมีกิจกรรมอะไรบ้างเกี่ยวกับตัวละครใหม่นั่นเองนะครับผมแล้วก็เมื่อเช้านี้มีของมาส่งนะครับผมจาก GM เป็นเสื้อนะครับผมเสื้อ Jacket ลายปีกนกของแท้นะครับผมไม่ใช่เพียงแค่ตัวในเกมเท่านั้นนะครับผมเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยเดี๋ยวเราจะไป ดูตัวชุดตัวนี้กันด้วยนะครับผมเนาะซึ่ง GM ฝากมาโปรโมทนะครับผมมันจะเป็นกิจกรรมที่จะสามารถรับได้แบบฟรีๆด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าเสื้อ Jacket ปีกนกนั่นเอง นะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงกิจกรรมตัวละครกันก่อนนะครับผมก็กิจกรรมตัวละครนะครับผมแจกตัวละครมีชื่อว่าใส่เต็มสุดทุกตัวนะครับผมเป็นกิจกรรมสำหรับใส่ฟรีนั่นเองนะครับผมระยะเวลากิจกรรมนะครับผมตั้งแต่วันที่1นะครับผมเวลาตี 4ถึงวันที่9เวลาตี 3:59เลยนั่นเองนะครับผมเป็นเดือนพฤษภาคมนี้นั่นเอง นะครับผมเนาะเป็น3กิจกรรมนะครับผมกิจกรรมแรกนะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับการล็อกอินนะครับผมเพื่อรับตัวละครทดลองฟรีนะครับผมคือทุกตัวเลยนะครับผมแล้วก็จะรับได้ทุกวันนะครับผมอันนี้จะไม่ถาวรนะครับผมเนาะตัวละคร3วันนะครับผมทดลองฟรีได้ทุกวันเลยแล้วก็สามารถรับสูงสุดนะครับผมได้30วันนะครับผมก็ถ้าหากว่าเราเลือกเดี๋ยวตัวละครซ้ำๆไปเนี่ยนะครับผม10วันก็จะได้มา30วันเลยนั่นเองนะครับผมเนาะก็วันละ3วันนั่นเองนะครับผมงงไหม <laughs> แล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็นการทำภารกิจนะครับผมเพื่อรับโทเค็นนะครับผมเป็นผึกเคลลี่นั่นเองนะครับผมลักษณะตามในรูปเลยนะครับผมสามารถรับได้สูงสุดนะครับผมถึง70อันเลยนะครับผมต่อวันนะครับผมเพื่อนำมาแลกในส่วนของชิ้นส่วนทองนะครับผมซึ่งชิ้นส่วนทองก็เป็นระบบการอัพตัวละครแบบใหม่นั่นเองนะครับผมที่จะสามารถใช้อัพได้ทุกตัวแล้วนั่นเองนะครับผมเนาะเขาบอกว่าสูงสุดนะครับผมถึง130เลยนะครับผมจะสามารถอัพตัวละครได้ถึง level max เนี่ยถึง2ตัวเลยนั่นเองนะครับผมGM บอกมาอย่างนี้ นะครับผมเนาะนอกจากนี้ยังมีการแลกเป็นตั๋ว Diamond Royale แล้วก็ตั๋วสุ่มสกินปืนมาอีกนะครับผมที่สำคัญคือมันแลกได้แบบว่ามันใช้ได้ทุกตัวนะครับผมสำหรับเจ้าตัวชิ้นส่วนสีทองนั่นเองแล้วก็พิเศษสุดๆเลยนะครับผมในวันที่8พฤษภาคมวันเดียวเท่านั้นนะครับผมเป็นกิจกรรมล็อกอินนะครับผมเพื่อรับตัวละครถาวรฟรี1ตัวนะครับผมก็จะมาเป็นแบบว่าแนวกล่องสุ่มนะครับผมแล้วก็ภายในนั้นเนี่ยจะมีตัวละครทุกตัวละครในเกมเลยนั่นเองนะครับผมจะสามารถรับได้ฟรีๆแบบถาวรด้วยนะครับผมแล้วก็จะสามารถนำเจ้าชิ้นส่วนสีทองที่เราเอาตัว โทเค็นไปแลกนะครับผมแล้วก็มาอัพตัวละครที่เราสุ่มได้ก็อาจเป็นไปได้นะครับผมอัพได้ถึง level max เลยนั่นเอง นะครับผมนอกจากนั้นนะครับผมยังมีการได้รับแบบว่าคูณ3นะครับผมสำหรับ Go EXP แล้วก็ชิ้นส่วนของทรงจำด้วยนั่นเอง นะครับผมแล้วก็จะมีการคูณ3นะครับผมในส่วนของโทเค็นผึกเคลลี่สีดำนะครับผมรับได้สูงสุดถึง60คูณ60เลยนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าคือแบบ เยอะจริงๆนะครับผมแจกก็เป็นกิจกรรมแจกนะครับผมสำหรับสายฟรีก็เป็นตัวละครนะครับผมถ้าใครได้สุ่มได้ตัวลิงนี่คือแบบแจ๋วมากๆเลยนะครับผมคือลิง patch นี้มันโกงจริงนะครับผมถ้าแบบเล่นในโหมดทีมนะครับผมหรือว่าโหมด 4v4 นะครับผมจะถามว่าตัวลิงมันมีจุดอ่อนไหมมันก็มีนะครับผมก็คือถ้าแบบว่าเรา ไม่ได้เคลื่อนที่นะครับผมอยู่กับที่แล้วโดนยิงเนี่ยมันก็จะแปลงเป็นคนทันทีแล้วเราจะทำให้เราแบบว่าเสียจังหวะนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับผมในส่วนของกิจกรรมแจกฟรีนั่นเองนะครับผมเนาะก็มาแบบว่ามาแบบกระทันหันเลยนะครับผมมาก่อนกิจกรรม World Series นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูของรางวัลนะครับผมในกิจกรรม World Series ทั้งหมดว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหน้าเข้าเกมนะครับผมหน้าล็อบบี้หรือว่าจะเป็น ตัวกิจกรรมของต่างๆชุดผู้ชายชุดผู้หญิงท่าทางอะไรเยอะแยะมากมายเลยนั่นเองนะครับผมก็น่าจะเห็นจาก spoil แล้วนะครับผมกิจกรรม World Series ก็เมื่อวานนี้ GM ได้โพสต์ใน IG นะครับผม IG เป็นรูปนี้เลยนะครับผมเป็นรูปแอนดรูนะครับผมถือแผ่นเอกสารอยู่นะครับผมซึ่งก็จะมีตราของ World Series เนี่ยอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็หน้ารอเครื่องบินตอนนี้ก็มีการอัปเดตในส่วนของเป็นตัว World Series เนี่ยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็จะเห็นตรงประกาศกลมๆข้างบนเลยนั่นเองนะครับผมก็ยืนยันได้ว่ามันเป็นกิจกรรมถัดไปอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็กิจกรรมเฟสนะครับผมที่มีลูกซองควงกะโหลกเนี่ยต้องมารอดูกันนะครับผมว่าจะมาหลังจาก World Series หรือเปล่านะครับผมแต่ผมคิดว่าน่าจะมาหลังจาก World Series นะครับผมก็ต้องมารอดูกันต่อไปนั่นเองนะครับผม World Series ครั้งนี้ก็แข่งที่สิงคโปร์นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมแจกอีกนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ดูไลฟ์สดครบอะไรประมาณนี้ก็น่าจะมีเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีเห็นว่าจะมีการแจกตัวละคร Andrew Awake ฟรีด้วยนั่นเองนะครับผมก็ต้องไปรอติดตามกิจกรรมกันต่อไปนะครับผมว่าจะได้มายังไงบ้างนั่นเอง นะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเจ้าตัวเสื้อปีกนกที่ GM แจกมากันเมื่อเช้าเลยดีกว่านะครับผมแล้วก็มันจะสามารถรับได้ยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูกันนั่นเองนะครับผมไปดูกันเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นเสื้อปีกนกนะครับผมแบบว่าของจริงเลยนั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงเป็นเสื้อ Jacket นะครับผม GM บอกว่าจะเป็นกิจกรรมนะครับผมสุดยอดสายเปย์สูงสุดรับเสื้อ Jacket ที่ระลึก Angelic Rapper นะครับผมส่งฟรีถึงบ้านใส่ฟรีเท่ๆ real ๆแบบ Your Boy TJ นะครับผม 28 รางวัลเลยนะครับผมแล้วก็พลาดไม่ได้ไปกว่านั้นนะครับผมยังจะมีรองเท้า handmade โคตร rare จาก Your Boy TJ อีก 2 คู่ในโลกเท่านั้นนะครับผมในระยะเวลากิจกรรมนะครับผมจะเป็น วันที่ 30 นะครับผมถึงวันที่ 6 พฤษภาคมนี้นั่นเองนะครับผมเนาะก็ต้องมารอติดตามกันนะครับผมว่ามันจะได้มายังไงนั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Jacket 28 รางวัลตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะมีรองเท้าอีก 2 คู่ด้วยนะครับผมเป็นงาน handmade จาก Your Boy TJ เลยนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเฟี้ยวมากๆเลยนะครับผมเสื้อตัวนี้ก็แบบถ้าใส่ออกไปข้างนอกใครเล่น Free Fire ก็ต้องมองอ่ะผมบอกเลยนะฮะ <laughs> คือแบบมันเห็นชัดเด่นมากๆนะครับผมว่าเป็นของ Free Fire ของใน Free Fire นั่นเองนะครับผมเนาะก็เป็น ชุดเซตนะครับผมที่มาในกิจกรรมตู้เซฟนั่นเองนะครับผมที่เราเคยเพิ่งเล่นกันไปนั่นเองนะครับผมกิจกรรมก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 30 นะครับผมก็เดี๋ยวมารอติดตามกันในเพจนะครับผมจะมาอัปเดตกันอีกทีนะครับผมว่ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยมันได้มายังไงเป็นเสื้อของจริงแล้วก็รองเท้าของจริงนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมและนั่นก็จะเป็นในส่วนของเสื้อปีกนกนะครับผมที่ GM ฝากมาโปรโมทนั่นเองนะครับผมก็เป็น Exclusive นะครับผมได้ฟรี creator เนี่ยจะได้มาก่อนนั่นเองนะครับผมได้มาก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนี่แหละนะครับผมถามว่าผมใส่บ่อยไหมผมก็ไม่ค่อยได้ใส่หรอกนะครับผมของพวกนี้นะครับผมเก็บไว้เป็นคอลเลกชันซะมากกว่า นะครับผมแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมที่ผมลืมพูดไปเมื่อกี้เลยก็คือวันที่8เนี่ยมีการ login นะครับผมเพื่อรับตัวละครทดลองพิเศษฟรี1ตัวนะครับผมตัวละครทดลองพิเศษจะมีตัวละครใจนะครับผมตัวโจต้านะครับผมตัวเคนะครับผมแล้วก็สกายเลอร์อโลกแล้วก็โครโนนั่นเองนะครับผมจะไม่มีตัวละครลิงนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ ในส่วนของวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึง pre-order กันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มาแล้วนั่นเองนะครับผมในส่วน pre-order โรงละครตัวนี้นะครับผมก็เดี๋ยวซื้อไปเลยแล้วกัน 1,000 เพชรนะครับผมก็เป็น airboard เหมือนกับที่เราเคยพูดกันไว้เลยนั่นเองนะครับผมใครยังไม่ดูเสียงสูงเต็มๆก็สามารถไปดูได้แล้วนะครับผมในช่องผมก็ลงให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้บนตัว i ด้านบนขวาเลยนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ชื่อและชื่อผู้โชคดีนะครับผมจากคลิปที่แล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะ add ไปนะครับผมแล้วก็เอางี้ดีกว่าให้ท่านผู้ชมนะครับผมคนที่โชคดีนะครับผมมาตอบกลับใต้คอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมว่าเป็นผู้โชคดีในคลิปที่แล้วนั่นเองนะครับผมจะ add ไปนะครับผมแล้วก็จะส่งบัตรเปลี่ยนชื่อให้นั่นเองนะครับผมเนาะก็ตามนั้นเลยนะครับผมก็มายืนยันตนกันด้วยนะครับผมในคอมเมนต์ปักหมุดในคลิปนี้นั่นเอง นะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มา AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู